สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อมื้อนี้พามาบ้านน้องสาวครับพี่น้อง สวนบ้านสวน มีหลายอย่างหลายแนวอยู่บ่ได้มาโดนแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งในสวนมันมีหยังแหน่ครับ โอ้ยเข้ามานี่มีฮอดไก่ตีครับพี่น้อง น้องเคยเนี่ยมักจะได้ไก่ตีนี่ก็ได้พุ่นละครับ มีแต่ตัวงามเลยครับพี่น้อง พุ่นละครับ โอ้ย แสดงว่าเป็นมืออาชีพคักๆนี่ครับ เบิ่งเอารถนี่ นี่ก็มันเพียงอัดก้อนเด้อครับโอ้ไงครับ เข้ามานี่ก็มีคอกหมูคอกงัวคอกควายมีหมดซุแนวครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งควายเด้อครับเด้อ ควายแม่ละแสน200,000ก็มีครับ งามงามแต่ว่าเพิ่นซื้อขายกันแบบใดผมก็บ่ฮู้เพราะว่าผมก็บ่ได้สันทัดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายปานใดครับ แต่ว่าเลี้ยงความงามนี่ผมก็บ่ทันได้รู้จักต้องไปถามผู้เพิ่นรู้ซะก่อนเจ้าของเพิ่นแหละครับ ก็สิถามพาถามน้องเขยเบิ่ง นี่แหละครับ อันนี้ควายดอนเด้อครับนี่ ตัวนี้บ่แม่นถูกๆเด้อครับพี่น้องนี่นี่ครับ ควายดอนนี่ครับ แต่ว่าความงามเบิ่งเอาเลยครับผู้เบิ่งควายเป็นก็สิฮู้อยู่แล้วครับนี่ นี่ครับ ใส่ดูคือว่ามันสวัสดีเป็นมาเบิ่งดู
มันคือพอยัดตัวเพราะมันเป็นยามมันเศร้ามันอยากงามตัว
เข้ามาเข้ามา โอ้เข้าไปเร็ว เข้ามา
มันเป็นดวงเมีย
หมวยบ่เฮ็ดจังได๋เดี๋ยวนี้เจ้าของเป็นเจ้าของมันแหม
นั่นมันตุ่มเมียมันดี
สวัสดีลูกสวัสดี
ใส่ดู
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกสวัสดีกับเพิ่นมึงสวัสดีลูกสวัสดี
นี่มันได้จักปีแล้วนี่
สวัสดีค่ะเร็วๆลูกสวัสดีคุณของเร็วๆสวัสดีสวัสดี
สวัสดีโอ้สวัสดีโอ
นอนน้อนลงลูก
สิเฮ็ดอยู่
เอาเลยสวัสดีเร็ว
โอ้เพิ่นอิ่มแล้วมั้งนี่
นั่นค่ะ
สวัสดี
มันบ่แม่นยามมัน
สวัสดีสวัสดีเขาก็เห็น เอาสวัสดีเร็วๆอ้าวขึ้นมา
โอ้บ่แม่นยามมันว่าซั่นนะ เฮ็ดเป็นยามอยู่เนาะขึ้นเป็นยามอยู่ตัวนี้
สวัสดีเร็วๆสวัสดีสวัสดีสวัสดีเร็วๆสวัสดีงามๆเขาไปรูปเห็ดเอาเร็วๆอีกฟักทองสวัสดีเร็ว
ให้พวกดึงของบอลดึงไง
ฟักทองบ่เนี่ยโอ้ซื้อฟักทองพี่น้อง
ๆฟักทอง ฟักทองเร็วๆสวัสดีเร็วๆลูกสวัสดีสวัสดีเร็วๆเอาสวัสดีเพิ่นเบิ่งได้ลูกนะ
ราคานี่คือ
เอาสวัสดีลูก บอกไปวุฒิมาเห็นเร็วเอาสวัสดี
ว่าราคานี่ ก็คือ
สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีข้างล่างลูกสวัสดีเอาสวัสดี
หลักแสนเด้อครับพี่น้องนี่ราคานี่ครับ
สวัสดีค่ะเอาสวัสดีเลย
นี่ตัวนี้อ๋อกำลังสิเฮ็ด
ยกขาลงลูก
ครับพูดล่ะครับเฮ็ดได้อีหลีโอ้สวัสดีโอ้เก่ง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 
ครับ ตัว
อายุมันรู้จักบ่นี่
อ่ะ
ฮะ
แม่นั่งหน่อยถามพร้อมกัน
เดี๋ยวก็เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเอาออกให้น้องเอาออกมาข้างนอกก่อน
ก็ไม่เกี่ยวมา
แต่ว่าควายดอนมันก็ผมก็เห็นเรื่อยอยู่ครับแต่ว่าราคานี่ก็มันก็แตกต่างกันไปครับหลายราคา แต่ว่าตัวนี้ก็คือเบิ่ง มันก็สิงามหม้องใดหม้องหนึ่งเพิ่นผู้เพิ่นพ่อค้าเพิ่นก็ฮู้จักราคาดีครับครับอ่ะ โอ้สวัสดีครับพี่น้องบู๊ยมาเบิ่งผู้สาวขี่โพบัดนี้พี่น้อง สองสาวบ่นุ่งเสียครับงามหลายพุ่นล่ะ โอ้งามบ่ฟักทองฟักทอง
มามาล่ะมา จัดการทุกคนก่อนนะ โอ้จะพูดสิเปิดเนาะ มามาก็ต้องมาหามา เรียกที่ฉันเป็นแบบนี้
งามเลยครับพี่น้อง
เชือกที่น้าเนี่ย
มันหวงมันอยากกินยามัน
อยู่ข้างในก็ อีกสองตัวใหญ่ๆครับพี่น้องแต่ว่าควายราคาสูงเลยครับพี่น้องตัวมือนี่ครับ ตามตลาดคือว่าตัวใหญ่ๆตัวงามมันสิพ่อค้าเห็นกะ คือเขาเจ้าสิคุบปั๊บเลยครับ ตลาดนัด มันหลายอยู่ก็จริงแต่ว่าซุมื้อนี้ราคาสูงครับ แล้วก็สบายน้ำพร้อมควายซุมื้อนี้ครับบ่ได้เฮ็ดหยังนี่ครับเป็นธุรกิจไปหมดครับ เป็นสินค้าธุรกิจ เลี้ยงอย่างดีเด้อครับพี่น้องเกี่ยวหญ้าให้กิน เป็นหัวอาหารหรือว่าเป็นธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติแต่ว่ามันสิมีอาหารเสริมหรือว่า อาหารพวกไอ้บำรุงหลายๆครับพี่น้องบ่ได้เลี้ยงตามมีตามเกิดคือถ้า ตอนใส่แรงงานเลยครับ ตัวนี้คือ ราคาหลักแสนเลยครับพี่น้อง แสนขึ้นครับ มาให้แล้วครับ
มา
ไก่แม่ตัวลูกละ ฮะ
สี่ตัว
บ่อยู่พุ่นนะพุ่นมีบ่ป้าดไก่ตีพี่น้องว่าเบิ่งเอาครับ ผู้ใดมาไก่ตีมาหาเรียกมีแต่ตัวงามเลยครับแต่ว่าผม ว่างามอยู่แต่ผมเบิ่งบ่เป็นว่าตัวใดมันสิเก่งบ่เก่งเนาะ ผู้เพิ่นเซียนไก่ตีเพิ่นก็สิรู้จักอยู่ครับ
ตัวนี้หนู ไปที่คิวหอดไก่
ใช้ตัวใดหัวไก่
ตัวนี้เด็กหัวไก่หรอก้
โอ ตัวเนี้ย อ๋อคือสิเก่งให้แต่คนครับ
บางทีมันก็ได้อยู่ในป.3
โอ้บ่
ว่ามันคือไก่แน่
เข้ามานี่บ่ โอ้ยมีแต่แนวเดียวพี่น้องเบิ่งมีแต่ซุ่มไก่ เข้าไปทางในก็แม่นสวนอิหยังสวนอิหยังก็บักท่านสามรถเด้
ผักหวาน
อันนี้แม่นบักม่วง มีแต่แนวกินเด้อครับพี่น้องบ้านสวนนี่เลยครับพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ น้อยยามๆปิดกิน พุ่นครับมีหน่วยงามมัน ต้นเอ็นเตียนอยู่ครับซ้ำๆซะแล้วพี่น้องเบิ่งแล้ว โอ้ย เดี๋ยวครับ กินส้มเด้อพี่น้อง ไป อันนี้ก็มันบักท่านสามรสครับ แต่ว่ามันเดี๋ยวนี้บ่ทันได้เป็นครับ แซ่บอยู่ครับบักท่านซุ่มนี้ แต่ว่าบ่เห็นหน่วยเนาะเสียดายแต่ว่าต้นนี้สิก็นี่ครับต้นเท่านี้หลายปีแล้วเด้อครับ รสชาติยังแจ๋วคือเก่า เขามาเที่ยวมาเล่นพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เบิ่งบักม่วงเป็นแต่สะอ่อนบ่ครับมีคุณแนวครับนี่ แต่ว่าหมูก็หลายตัวอยู่ครับผมบ่พาพี่น้องไปเบิ่งดอก เข้าไปทางในพุ่นล่ะครับ มีสุอันสุแนวนี่หลายอย่าง
เดียว
เข้าคอกบัดนี้เอาเข้าคอกบัดนี้ได้แล้วบัด
เฮ้ยน้าปลาก็กองกวน นะมาขอ
กว้างขวางดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ เข้ามานี่ก็แม่นสวนผักครับพี่น้อง สวนผักธรรมชาติเลยครับนี่บ่ได้ปลูกอันนี้ก็สิปลูกแต่บักนาวนี่ครับไว้ เป็นเตยหอมก็มีสุอย่างสุอันสุแนวครับ ก็ใส่เฉพาะในบ้านนี่แหละครับในเงินแต่บักนาวมันดกแต่เด้ครับฮอดยาม ครับ บ่ได้ขายดอกอันนี้มีแต่ปั่นให้พี่น้องมาเอาผู้ใดอยากผู้ใดบ่มีก็มาเอาครับ นี่เป็นหน่วยเป็นหมาก อันนี้ก็แม่นเตย อันนี้ก็แม่นต้นมะขามแปรบ้านผมเอิ้นต้นมะเขือมะขามเทศครับ หวานหวานเลยครับพี่น้อง เลาะพี่น้องเลาะหัวเลาะสวนไปซะละ นะครับ งามบ่พี่น้อง ดกแต่ว่าปลูกแต่แบบธรรมชาติเด้อครับ ธรรมชาติคือว่าบ่ค่อยได้บำรุงรักษาปานใด ปล่อยทิ้งเลยจังซี้นะครับ มีคู่แนวเตรียมพร้อมคู่อย่างครับ อันนี้ก็แม่นอัน ข้าวปลูกเด้อครับเบิ่งอยู่นี่สิว่าเป็นร้อยกว่าถุงแม่นบ่ ข้าวปลูกข้าวกินอยู่นี่หมดครับนี่ ครับ ข้าวปลูกอยู่นี่ส่วนมากสิบ่ได้คัดนะครับเป็นข้าวนาปีครับ ครับ พูดแล้วครับ ขายไปนำแน่แล้วก็มีพูดแล้วครับ100กว่าหรือว่า200ผมบ่ค่อยว่าครับ ยาวพู้นล่ะครับ ข้าวเหนียวเด้อครับนี่แต่ว่าข้าวเจ้าเอาไว้พู้นข้างหลัง ปีกายนี่ครับได้หลายอยู่ข้าวเพิ่น เป็นแต่สะออนให้ ขยันสะยางบ่อึดอยู่อึดกินครับบ่อึดบ่อยาก บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศดี อันนี้ก็ติดถนนใหญ่แล้วครับเส้นทางซ้ายมือนี่ก็ไปโกสุมพิสัยครับทางขวามือนี่ก็เข้าบ้านเขื่อนแล้วก็เข้าเชียงยืนครับพี่น้อง คลิปนี้ขออำลาพระจากพี่น้องแค่นี้นะครับเด้อพากันมาพาพี่น้องมาเบิ่ง บ้านน้องสาวซื่อๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ